ทริปสู้ชีวิตของเราค่ะ จองตอนบ่าย บินตอนเย็นค่ะ
อยู่ๆ ก็รู้สึกว่าอยากจะออกไปเปิดโลกกว้างเดี๋ยวนี้ ไม่มี plan ไม่มีจุดหมาย มีแค่ใจและเงินไปดูกันค่ะว่าเราต้องเจออะไรกันบ้าง ครีมจองตั๋วตอนบ่ายบินตอนเย็นไปฮ่องกงนะคะ แล้วก็นั่งลิมูซีนข้ามฟากไปที่ฝั่ง Shenzhen เพราะโรงแรมฝั่ง Shenzhen มันถูกกว่า
แล้วก็ตอนแรกจะนอนฮ่องกงค่ะ แต่ว่าผู้ร่วมทริปอยากมานอน Shenzhen นะคะ ก็เลยต้องนั่งรถข้ามมา Shenzhen ค่ะ
มื้อแรกเราก็เดินสุ่มเข้าไปเลยค่ะ เป็นร้านอาหารจีนอยู่ใกล้โรงแรมนะคะ เห็นว่ามีของสดดูน่าอร่อยแล้วคนก็ดูเยอะด้วย สรุปว่าอร่อยแต่คิมลืมถ่ายชื่อร้านมาค่ะทุกคน
เอ๊ะเหมือนมันพาพี่มาเปลี่ยนที่นอนเฉยๆอะตอนนี้จะบ่ายแล้ว นี่ดู ที่ยังไม่ได้ออกไปไหนเลย
บ่ายโมงแล้วเรายังไม่ออกมาใช้ชีวิตนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะงั้นเดินออกมาใช้ชีวิตหน่อย
บ่ายโมงสี่สิบเราเพิ่งออกมาใช้ชีวิตค่ะ กาแฟแก้วแรกของวัน เฮ้
มา Shenzhen ทั้งทีเราก็ไม่พลาดที่จะมาเดินถนนคนเดินตรงเหมือน แต่ว่าฝนตกค่ะครีมก็เลยย้ายไปที่ห้าง ครีมก็มีรุ่นพี่เรียนอยู่ที่ Shenzhen นะคะ ก็เลยนัดเจอกัน การเจอกันของเราก็มีแค่นัดกินข้าวดื่มกาแฟ แล้วก็ไปจุ่มกล่องสุ่มกันค่ะมาถึงจีนทั้งทีเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องกล่องสุ่ม
ได้มาแล้วหนึ่งอันเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า
ครีมจะพลาดได้ยังไงหลังจากนั้นเราก็ชักชวนกันไปคีบตุ๊กตาที่ตู้คีบค่ะ ผลประกอบการไตรมาสแรกเป็นยังไงบ้างคะทุกคน
สรุปมาเที่ยวหรือมาคีบตุ๊กตา
ฉันใส่บูทมา และดูทุกคนทำร้ายจะนั่งโต๊ะแบบนี้อะ
หลังจากคีบตุ๊กตาเสร็จเราก็ไปทานอาหารญี่ปุ่นกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาดื่มมา drink
Don't you go I be alone Take until the morning Hold me close Please don't you go I be alone เพลงไทยเธอได้ยินไหมเพลงคนไทย ดังไกลถึง Shenzhen
จริงค่ะ